สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนพามาเบิงความดื้อของแมว แมวเหมียว <laughs> อยู่บ้าน อันบ่ทันได้คุ้นเคยหาขวนโต๊ะหาขวนแนวนั้นแนวนี้ดื้อคักดื้อแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แมวตัวนี้อันไออายุหนึ่งปีพุ่นพุ่นปิ้นหน้าปิ้นหลังพุ่นเอาเอาเอาเฮ็ดอีหยังวะเออหาอีหยังอยู่บ่เซาจักเที่ยหาแต่แนวหลิ้นเนี่ยเขาเอิ้นว่าอั่นชีวิตของแมว <laughs> แม่ซิมอนก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะลายด่างๆ ขาวดำดื้อคักพี่น้องพูดน่ะสยางมาเบิ่งข้างใต้ <laughs> เตะเตะเอิ้นเฮ้ยให้เบิ่งแม่สิเรื่องแม่ซิมอนก็สิมาบอกเรื่องแม่ฝรั่งเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเล่าสู่กันฟัง เรื่องบางเรื่องแม่ฝรั่งบางคนก็เจออุปสรรคแต่ละคนก็บ่คือกันพูดน่ะดื้อคัก <laughs> ฮียะเข้ากล้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนถ่ายคลิปแมวให้เบิ่งพุ่นขึ้นทั้งโตกับเขาแล้วพี่น้องแม่ซิมอนกินเขาแล้วแล้วอันบัดที่นี่นั่งทารอสิไปเฮ็ดงานก็เลยอันไอ้สิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่งให้ฟังพุ่นเนาะโว้ยพุ่นน่ะเฮ็ดน้ำเฮียอีกต่างหากโว้ยเฮ็ดน้ำเฮียเอาละเด้อแมวคือดื้อคักแท้เฮ้ออยู่บ่เป็นเลยที่นี่ดื้อคักดื้อแน่ผู้หล่อเฮ็ดน้ำเฮียป๊าดหาแต่แนวให้เล่นแท้หาแต่แนวให้ทำความสะอาดแท้คุณน่ะมันเล่นน้ำแมวเล่นน้ำพี่น้องเล่นน้ำเฮียจนว่าแม่ซิมอนก็สิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่งที่ว่าอั่นไอ้แม่ซิมอนเจอเนาะคือว่าคนเฮ็ดงานร่วมกันเด็กใหม่บ่ได้ว่าเด็กใหม่ดอกพี่น้องก็คือว่าเพิ่นเพิ่งแต่มาเฮ็ดงานร้านอาหารแทนอันหมู่แม่ซิมอนที่ว่าแขนหักไหปลาร้าหักพร้อม อันแม่ซิมอนก็เลยได้คนมาเฮ็ดงานในครัวอันไอ้ผู้ช่วย แม่ซิมอนก็สิมาเล่าสู่กันฟังเนาะอันเป็นหยังคืออันมาเว้าเรื่องนี้ให้ให้พี่น้องได้ได้ฟังกันว่าเรื่องเรื่องจังซี่บางคนก็เจอแล้วแล้วเพิ่นก็ปากบ่ได้เว้าบ่ออก เพราะว่าแม่ซิมอนเห็นหมู่มาเฮ็ดงานบ่ได้ลายาวเลย คนที่ว่าอันในพายุเขาแล้วอั่นต้นไม้ทับแขนเพิ่นแล้วไหปลาร้าหักพร้อมแถมปีโควิดพร้อมนะพี่น้องก็เลยคงจะได้อยู่หลายอันในเป็นหกเจ็ดเดือนพุ่นล่ะถึงจะได้มาเฮ็ดงานได้ใส่เฝือกอยู่แม่ซิมอนก็ไปเยี่ยมเขาอั่นมาอั่นวางได้ๆเนาะบัดที่นี่แม่ซิมอนก็สิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่งเนาะมันตาเหลือต้นเหลือตนเด้คนนี้อันเพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นอยู่ประเทศบ้านเขาก็ได้สามปีนี่แหละพี่น้องเพิ่งแต่มาอยู่เนาะใหม่ๆมาปีแรกเว้าเลยเนาะลืมเรื่องเลยน้องเขาซื้อนิด น้องเขาซื้อนิดมาเฮ็ดงานในครัวได้ประมาณเก็บพอเดือนแล้วล่ะนี่เฮ็ดงานร้านที่ว่าแม่ซิมอนเฮ็ดเก็บพอพอเดือนแล้ว เงินเดือนก็สิออกก็สิได้ก็พื้นฐานของคนที่ว่าเป็นเฮ็ดงานในครัวเป็นผู้ช่วยก็สิเงินเดือนบ่ซ้ำคนเฮ็ดงานนั่นเป็นเชฟเป็นหยังเนาะก็สิชั่วโมงละสิบสองหรือสิบเอ็ดประมาณนี้นะแล้วแต่เจ้านายเพิ่นจะให้ แม่ซิมอนก็เลยไอ้สิมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าเวลาคนเฮ็ดงานในครัว เพิ่นเวลาในเลี้ยวงานได้แล้วเพิ่นก็สิมีเรื่องดื่มเรื่องดื่มเล็กๆน้อยๆก่อนสิเลิกงานนะปาดแมวสิเอาอัน อันของอันเล่น ว่าพี่น้อง แม่ซิมอนก็เลยใน อันเว้าสู่กันฟังขออันใน ให้เพิ่น เนาะมาแชร์ความประสบการณ์ที่ว่าเพิ่นเจอเนาะ แม่ซิมอนขอเพิ่นแล้ว เพิ่นก็เลยเว้าให้สู่ฟังหั่นล่ะก็เลยอยากมา ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งแน่ว่า ผู้ใดที่ว่าได้ อันสามีฝรั่งแล้วมาเจออันสภาพที่เพิ่นหางานหาการส่งเสียเลี้ยงดูทางบ้านนะ อันนี้แม่ซิมอนขออนุญาตเพิ่นเว้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าอันมาเบิ่งคลิปแม่ซิมอนแม่ซิมอนก็บ่เว้าจักเที่ย <laughs> แม่ซิมอนก็เลยมาเว้าซะ เออ เพราะว่าหยังเพิ่นบอกว่าลองแชร์เบิ่งเพื่อจะมีคนที่เป็นสภาพเดียวกันกับเพิ่นบ่เพิ่นอยากรู้คือกันเพื่อจะได้คำตอบว่าเขาเฮ็ดจังไดเขาจะแก้วิธีจังไดในเมื่อเพิ่นเจอสภาพจังซี่ อันนี้ก็เว้าได้เนาะ เพิ่นมาเฮ็ดงาน ในครัวเพิ่นก็บ่ได้ชำนาญเกี่ยวกับเฮ็ดอาหารเนาะแล้วเพิ่นก็เพิ่งแต่แบบว่าเพิ่งแต่มาอยู่ใหม่ๆแล้วเพิ่นก็หางานทำมาล่ะพี่น้องมาปีแรกเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ อันในผัวเพิ่นก็รับผิดชอบส่งเงินส่งท้องไปให้ลูกเพิ่นลูกเพิ่นมีสามคนพุ่นนะพี่น้องสามคนเลย ให้แม่เป็นคนดูแลอยู่บ้านผัวเพิ่นก็เฮ็ดงานซ่อมรถเนาะเฮ็ดงานซ่อมรถอันในหมองอู่ซ่อมรถน่ะนะ แต่ว่าเขาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เขาอพาร์ตเมนต์แบบเช่ารายเดือนนั่นล่ะเพิ่นก็เล่าให้ฟังจังซี่แม่ซิมอนก็เลยอันไอ อันไหนนั่งฟังเพิ่นเพิ่นทั้งเว้าทั้งจะไห้พี่น้องคนกินเหล้าอันตอนเลิกงานเรากินเหล้าพร้อมแล้วก็จะฮ้องไห้ไผเคยเป็นแน่แม่ซิมอนก็บ่เคยเป็นจักเทียแบบกินเสร็จแล้วก็เว้าเรื่องความทุกข์ต่อของออกมาเราแล้วก็ฮ้องไห้พี่น้องแม่ซิมอนก็บ่เคยเห็นเนาะก็ดื่มกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเพิ่นก็เว้าแล้วเพิ่นก็ฮ้องมาแล้วเพิ่นก็บรรยายหลายคำนะอันที่แม่ซิมอนก็เลยฟังไปฟังมาเพิ่นก็บอกว่า ตอนที่เพิ่นมาอยู่ปีแรกๆเรียนหนังสือไปพร้อมแม่นบ่ประเทศบ้านเฮาคนที่มาใหม่ๆภายในช่วงนี้สิบ่ได้สิได้เรียน บี หนึ่ง บี สอง ขึ้นมาได้พี่น้องบ่แม่น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้ว บี หนึ่ง บี สอง สอบขึ้นมาวีซ่า เอ็ม วี วี มาอยู่ประเทศ อัน netherlands มันยากกว่าเก่าแล้วมาอยู่นี่ก็ต้องเรียนจ่ายเงินเรียนเอง บ่ได้เรียนฟรีก็อย่างรัฐบาลสมัยแม่ซิมอนเขาจ่ายให้เรียนฟรีเด้ อันนี้คือว่าเขาอยากเรียนเขาเสียเงินเรียน เสียค่าสอบทุกคนเสียค่าสอบเอง แต่ว่าเงินสีเรียนฟรีน่ะบ่มีดอกเขาเสียเงินเรียนเองนี่แหละเขาเล่าให้ฟัง เขามาอยู่ได้สามปี มาปีแรกเขาก็เรียนหนังสือ เรียนหนังสือเพื่อจะให้ผ่านอันไอ inburgering ที่จะเอาอันไหนเป็นอันสองสัญชาตินั่นแหละเพราะว่าเขาจดทะเบียนสมรสกันมาแล้วเขาอยากได้สองสัญชาติ เขาอยากเขาวางแผนกันไว้ว่า เขาคุยกับสามีแหละวางแผนกันไว้ว่า ถ้าแม่นอันไหนมีบ้านมีซองเป็นของตัวของบ่ได้เช่าอพาร์ตเมนต์เขาอยู่อันเฮ็ดงานเฮ็ดการร่วมกันก็สิอยากอันใดเอาลูกเอาเต้าน่ะขึ้นมาอยู่นำแม่ซิมอนก็ว่าความคิดเขาก็ดีอยู่ที่เขาคิดจังซี่เพื่ออยากเอาลูกเอาเต้ามาอยู่นำก็คืออนาคตเด็กน้อยมาอยู่นี่มันก็สิได้เฮ็ดงานเฮ็ดการเรียนหนังสือ แล้วก็สิได้งานเงินเดือนมันก็เป็นสวัสดิการที่ดีไงนั่นละแม่ซิมอนก็เลยบอกว่าความคิดเขาก็ยังดีอยู่เดี๋ยวเขาอยู่หน่อยกว่าแม่ซิมอนตั้งห้าปีเนาะแม่ซิมอนก็เลย อันในฟังเขาเว้านั่นแหละเขาก็คุยปรึกษาสามี แต่สามีเพิ่นเคยบอกอยู่ว่า อันในต้องให้เขาอายุประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าหรือเขาห้าสิบจังซี้เพราะว่าผัวเขาอายุสิบสอง สิบสามแม่นบ่มันก็ทันได้มันก็ทันได้มั่นคงนะชีวิตเขาบ่ทันได้มั่นคง เขาก็บอกให้เมียเขารออีกจักหน่อย ถ้าแม่นว่ามาอยู่ประเทศ netherlands อันเด็กน้อยถ้าบ่ทันได้เกินสิบแปดปี คือว่าสามารถอันทำวีซ่าตามแม่มาได้เด้ถ้าเด็กน้อยเกินสิบแปดปีแล้วแล้วเด็กน้อยต้องสอบวิสอบเอาวีซ่าต่อของขึ้นมาเองนั่นแหละคือคือคือเพิ่นอยากรีบเร่ง อยากรีบเร่งให้ลูกเพิ่นน่ะขึ้นมาก่อนอายุสิบแปดปี เพราะว่าสามารถตามวีซ่าแม่มาได้เพิ่นก็เลยวางแผนกับสามีอันอันเรื่องจังซี่ไว้ สามีเพิ่นก็รอแค่ว่า อันเฮ็ดงานจักเจ็ดแปดปีจังซี่นะเจ็ดแปดปีนี่คือสิคอยอั่นซื้อบ้านเป็นของตัวของบ่ได้เช่าอพาร์ตเมนต์ก็สิขนลูกมาอยู่ประเทศนอกตอนแรกคิดคุยกันจังซั่นแต่ความเป็นไปแล้วแล้วเงินเดือนผัวเพิ่นแต่ละเดือนมาเสียค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วทุกวันนี้ค่าอยู่ค่ากิน มันขึ้นราคานะพี่น้องมันบ่มันบ่สมัยนี้คือว่า การอยู่การกินค่าน้ำค่าไฟมันปรับขึ้นราคาผัวเพิ่นก็เลยมาทบทวนกับเมียเพิ่นว่าคือสิเอาลูก อันขึ้นมายากอยู่ดอกเพราะว่าเงินเงินค่าแรงมันก็บ่ได้ปรับขึ้นรุดๆคือจังสินค้าของอยู่ของกินนะก็เลยมามามีปัญหาตรงขัดแย้งกันตรงนี้ แล้วแล้วผัวเพิ่นก็บอกกับสามี เออบอกกับเมียเนาะบอกผิดบอกกับเมียว่า อันต่อไปนี้คือว่าเงินที่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการร่วมกันซอยกันต้องเก็บออม เพื่อจะได้ไปซื้ออพาร์ตเมนต์ที่ว่าเป็นซื้อต่อของบ่ได้เช่าเขาอยู่ต้องซอยกันตรงนี้ก่อนถึงจะทำให้เป็นหลักเออเป็นหลักเป็นฐานแล้วจึงค่อยเอาลูกขึ้นมาได้ผัวเพิ่นเว้าจังซี่ล่ะกับเมียเพิ่นเมียเพิ่นก็เลยว่า เออก็ดีคือกัน แต่ไปความเป็นจริงแล้วๆมันบ่เป็นคือยังผัวเพิ่นเว้าตกลงกันกับเมียเพิ่นอันในพอเพิ่นเข้าปีที่สองเพิ่นไปเฮ็ดงาน อันทำความสะอาดตามบ้านคนนะตามบ้านคนทำความสะอาดหมู่เขาแนะนำมานั่นล่ะหมู่เขาแนะนำให้ไปเฮ็ดงานนั่นทำความสะอาดบ้านนั่นบ้านนี่เขารับคนเนาะชั่วโมงหนึ่งก็สิชั่วโมงสิบห้ายี่สิบจังซี่นะทำความสะอาดชั่วโมงละเด้เพิ่นก็ได้เงินดีอยู่ ที่นี่พอเพิ่นผัวเพิ่นรับผิดชอบตั้งแต่เดือนก่อน อันที่ว่ามาอยู่น้ำกันแม่นบ่ที่บ้านปีแรกๆคือว่าผัวรับผิดชอบภายในปีหนึ่งที่ผ่านมาเนาะเมียบ่ทันเฮ็ดงานเหตุการณ์คาแต่เรียนอยู่นะก็ส่งเงินให้ทางบ้านน่ะเดือนละหมื่นพุ่นเด้พี่น้องเดือนละหมื่น เพื่อสิลูกสามคนนะลูกยังเรียนอยู่อันไหนม คนหนึ่งแล้วก็เรียนอยู่ประถมอันไหนป สี่ ป ห้านะเรียนอยู่นั่นแล้วก็แม่แล้วก็พี่น้องคนดูแลอยู่บ้าน ที่นี่ผัวเพิ่นก็ค่าค่าเงินที่มาแลกเมืองไทยมันก็เริ่มแลกได้หน่อย คนที่ส่งเงินยุโรปอันยูโรอยู่นี่ไปมันก็เพิ่มสำหรับอันในเงินยูโรไปแลกบ้านเฮาแล้วเนาะเพิ่นก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับอันในการใส่ใจอยู่นี่พร้อมนะ ที่นี่เพิ่นก็เลยบอกเมียเพิ่นว่า อันเงินที่ส่งไปเงินที่ส่งไปเนี่ย มันสิบ่อนพอสำหรับใส่จ่ายอยู่นี่เพราะว่าเขาต้อง save เงินที่จะซื้อบ้านไปซื้อบ้านที่จะไปอยู่ ให้มีห้องนอนเพิ่มขึ้นเพื่อจะเอาลูกขึ้นมาอยู่นี่เพราะว่าเพิ่นวางแผนสิเมียเพิ่นก็โอเคโอเคแต่ผลลัพธ์แล้วๆเมียเพิ่นไปเฮ็ดงานแต่ทำความสะอาด เขาปีที่สองมาทำงานทำความสะอาด ได้เงินค่าทำความสะอาดอันเดือนหนึ่งก็ได้อยู่ดอกพี่น้องพันเอ็ดพันสอง ได้พันเอ็ดพันสองแต่ว่าเมียเพิ่น อันไหนได้โทรไปบ้านเนาะก็ได้เฮ็ดงานเหตุการณ์อันได้เงินเดือนแล้วๆก็ ผู้ละพี่น้อง เดือนเดือนแรกที่เพิ่นได้เงินเดือนเพิ่นก็ส่งไปบ้านสามหมื่นส่งไปบ้านสามหมื่นเลยเด้จากผัวเคยส่งทุกปีให้เดือนละหมื่นแต่ว่าเพิ่นส่งไปสามหมื่นเลย ก็ อันแม่ซิมอนก็บ่ฮู้ว่าเขาคิดจังซั่นได้จังไดในเมื่อผัวเขาก็ส่งให้เดือนละหมื่นเป็นว่าปีนึงแล้วตีตะของได้เงินเดือนครั้งแรก ก็ไปแลกบ้านเฮาเพิ่นก็ส่งได้สามหมื่นแม่เพิ่นเห็นเงินโตเนาะแม่อยู่เมืองไทยเห็นลูกส่งเงินไปส่งสามหมื่น อันก็เลยคิดว่าลูกมีเงินมีทองหาได้หรอมั้งคือจังไดแม่ซิมอนก็บ่รู้คือกันแม่ซิมอนก็บ่ได้ถามเขาเนาะเพิ่นเลยแม่ซิมอนถามแค่ว่าเดือนแรกที่เจ้าเฮ็ดงานได้เจ้าเป็นหยังคือส่งไปให้เพิ่นหลายแท้ตั้งสามหมื่น อันเพิ่นเล่าว่า อันในคิดว่าส่งไปเพื่อเพิ่นจะได้เหลือไว้ใช้เดือนถัดไปจะบ่ต้องส่งลำลีลำไรจังซี่นะแต่ความเป็นจริงแล้วๆพอเพิ่นส่งเดือนถัดไปสามหมื่นเดือนที่สองมา แม่เพิ่นก็บอกว่า อันแบบว่าผัวฝรั่งเพิ่นก็บอกว่าให้ส่งเดือนละหมื่นก็พอ เพราะว่าที่ค่าใช้จ่ายบ้านเฮามันก็บ่ได้หลายจังซี่นะเด็กน้อยเรียนประถมมันก็บ่ได้ใช้จ่ายหลายแล้วก็ลูกชายเพิ่นไปเรียนมมันก็แค่ซื้ออุปกรณ์หนังสือเรียนมันก็ห่อข้าวห่อน้ำไปกินได้จังซี่บ้านโรงเรียนเพิ่นอันโรงเรียนมมันก็บ่ได้อยู่ไกลจากหมู่บ้านที่เพิ่นอยู่ อันในแม่แม่เพิ่นก็แต่ก่อนเขาส่งให้เดือนละหมื่นแม่เพิ่นอธิบายจังซั่นก็ว่าพอใช้ตอนผัวฝรั่งเพิ่นส่งให้พอลูกส่งไปให้เดือนแรก สามหมื่น บ่ทันถึงสิ้นเดือนบ่พอใช้โทรมาบอกลูกว่าโอนเงินมาอีกแน่เด้อบ่พอใช้ดอกลูกอะบ่ทันได้ปากทันได้เว้าก็ส่งไปเดือนก็เดือนถัดไปอีกเออ สามหมื่น อีกแม่บ่ทันได้ถึงสิ้นบ่ทันได้ถึงสิ้นเดือนแม่ก็ขออีก ขอ สามหมื่น จาก สามหมื่น เป็น สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า เป็น สี่หมื่น เอาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านมาได้ปีหนึ่งผัวเพิ่นเริ่มมีปัญหากับเพิ่นตรงคือว่า เธอส่งเงินไปบ้านเนี่ย ที่ละหลายๆจังซี่แล้วยามใดเฮาสิมีเงินอันไอ้ซื้อบ้านเป็นของตกของ เธอว่าเธอจะเอาลูกมาอยู่นี่นำเธอคือส่งไปเงินไปทางบ้านหลายหลายเถอะ เงินในเก็บในบัญชีเธอก็บ่มี แล้วก็อันบอกเมียนะว่าให้รักตัวเองแม่นไอ้การการที่ว่าเขาสิเอาลูกมาอยู่นี่ เพื่ออนาคตของเขานี่ เธอคือเว้าเป็นดีเถอะปตาที่นี่คืออันไอ้ส่งไปแต่ทางบ้านแม่เธอแต่ก่อนฉันส่งให้เดือนละหมื่นเขาคือพอใส่ เขาคืออยู่ได้ปะที่นี่ส่งไปสามหมื่นสี่หมื่นก็บ่พอใส่มันเกิดอีหยังขึ้นผัวเพิ่นถามนะเพิ่นก็มีเรื่องหยังเพิ่นก็คุยกับผัวเพิ่นเล่าผัวเพิ่นฟัง อันที่นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้ามึงบ่ส่งให้กูเดือนละสี่หมื่น อันกูสิให้ลูกมึงไปอยู่กับคนอื่นล่ะว่าจั่งซั้น มึงส่งมาซ้ำนี่ส่งมาเฮ็ดหยังอันบ่พอใส่มึงอันส่งมาหลายคนนี่บ่ได้ติลูกคนอื่นเขาก็ส่งมาให้ตั้งห้าหมื่นหกหมื่นต่อเดือน อันลูกสาวก็เลยคิดในใจเลยว่าป๊าดเพิ่นคืออันอันเห็นแก่ได้แก่เงินแท้เพิ่นว่าแม่เพิ่นเนาะเพิ่นว่าว่าเหลือใจคักหลายๆส่งให้แต่ก่อนนั่นผัวฝรั่งมาอยู่เด็กๆเขาส่งให้เดือนละหมื่นพอใส่พอลูกเจ้าของส่งให้เองสามหมื่นก็บ่พอใส่สามหมื่นห้าก็บ่พอใส่สี่หมื่นฮอดสิบ่พอยังโทรถามบ่เคยถามว่าลูกไปเฮ็ดงานอีหยังสบายดีบ่กินข้าวกับหยังบ่เคยถามโทรไปยามใดมีแต่ว่าอันเงินใกล้สิหมดใช้แล้วเด้อส่งมาเด้อลูกมึงน่ะใช้เปียงใช้หลายพอลูกเพิ่นถามลูกเพิ่นแล้วลูกเพิ่นว่าจะใช้หยังหลายก็ไปโรงเรียนอันก็ให้แค่ร้อยเดียว คนที่ไปเรียนหมอให้แค่ร้อยเดียว คนที่อยู่บ้านก็ให้แค่ยี่สิบบาท เอายี่สิบบาทสิบบาทเนี่ยก็บ่เพิ่นลูกถามลูกเพิ่นแล้วเนาะว่า เงินสี่หมื่นมันไปไสหมดก็บอกว่ายายน่ะ อันไปกินเหล้ากินเบียร์ไปเลี้ยงเขา ก็เลยว่า โอ๊ย อันไหนตอนท่านได้มีเงิน อันไหนลูกส่งให้แต่ของได้เงินหมื่นก็ยังบ่ได้เป็นขนาดนี้พอลูกส่งให้แล้วๆเขาสมาคม แล้วก็ว่าบ่พอใส่ให้ฮอดคนยืม ให้คนเขายืมแล้วแต่ของเขาบ่มาคืนก็คิดว่าซามันเถอะเดี๋ยวมันก็มาคืนไปไปมาพอไปทวงเขาเขาบ่ให้ก็เงียบจังซี่ล่ะเพิ่นบอกให้แม่เว้าแม่ซิมอนฟังเนาะเพิ่นว่าแม่ผู้ใดเป็นก็ยังเพิ่นแน่เพิ่นคืน อันไหน อกอังใจแท้เพิ่นว่าจังซี่แม่ซิมอนก็เลยว่าก็ตัดปัญหาไปโลดเคยให้เดือนละหมื่นก็ให้เดือนละหมื่นไปเปียงเพิ่นพอใส่บ่พอใส่ก็สร้างเปียงถ้าแม่นลูกเจ้าคนใดที่ว่าลูกชายเพิ่นเรียนมอแล้วให้เพิ่นเปิดบัญชี ลูกชายน่ะเรียนมอแล้วให้เปิดบัญชีเลยแล้วลูกจะไปโรงเรียนก็แบ่งให้ลูกใส่ธนาคารนะให้ลูกแบ่งใส่จ่ายเลยบ่ต้องให้แม่เป็นก้อนสี่หมื่นให้เจ้าของถืออยู่ผู้เดียว เพิ่นเห็นเงินหลายเพิ่นก็ใส่หลาย เสร็จแล้วแม่ซิมอนก็เลยบอกว่าลูกชายน่ะถ้าแม่นว่าเขาเรียนมอเขาอันไหนรู้จักรับผิดชอบเจ้าของเป็นแล้วแล้วน่ะเปิดบัญชีให้เขาอันดูแลใส่เงินที่ว่าเจ้าแบ่งให้เลยบ่ต้องไปร่วมกัน แม่มันมีการขู่บอกลูกว่า อัน ลูกมึงน่ะ กูบ่เลี้ยงให้ก็ได้เด้ มึงจะให้ไผไปเลี้ยงก็ไปเลี้ยงโลดบอกกับลูกจังซี่แม่คนที่เฮ็ดงานอยู่เมืองนอก ส่งสัวจะส่งเงินส่งทองแต่ละเดือนไปให้พ่อแม่ใช้แล้วมาเว้าจังซี่ เพิ่นเลยว่าเสียใจหลายแม่แม่ซิมอนก็เลยว่า อันถ้าพ่อแม่เป็นจังซี่ก็ดัดเพิ่นโลดเออ เจ้าเฮ็ดใจแข็งเลย เพิ่นได้ซ้ำใดเพิ่นก็บ่พอส่งไปให้คือจังผัวเจ้าส่งในที่แรกน่ะเดือนละหมื่นน่ะเออ แล้วลูกคนโตเจ้าที่ว่าเขาเรียนมอแล้วก็เปิดบัญชีให้เขาแล้วโอนไปให้ลูกชายทั้งหากคนนั้นไปให้เขารับผิดชอบของเขาไป เพราะว่าเด็กน้อยเรียนประถมมันก็แค่อันอันไปโรงเรียนก็ห่อข้าวไปกินก็ซื้อขนมข้าวต้มสำนักมันบ่ได้เสียสิ้นเปลืองซ้ำคนไปเรียนหมอเพราะว่าคนไปเรียนหมอก็คือลูกขึ้นรถเมล์ขึ้นรถบัสแล้วก็ซื้ออุปกรณ์การใช้เรียนจังซี้นะก็ให้แบ่งให้เขาเปิดบัญชีไป แม่ซิมอนก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากใจแข็งอยากอันเฮ็ดจังซี่อยู่ พยายามที่จะเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้เที่ยมันขึ้นอยู่กับเจ้าเนาะแม่ซิมอนว่ามันขึ้นอยู่กับโตของเพิ่น ว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้แม่ซิมอนก็แนะนำบ่ได้ดอก เพราะว่าแต่ละครอบครัวแต่ละพ่อแม่เขาอันไอ อันคนพ่อแม่แต่ละคนมันบ่คือกัน แม่ซิมอนก็เลยบอกเพิ่นว่า อันสามีเจ้า อันก็บอกถึงแล้วเด้ว่าให้ฮักโตตะของให้เก็บเมียน อยากสร้างฐานะพาลูกมาอยู่นี่อยากมีบ้านเป็นของตะของบ่เซาเขา เจ้าคือบ่เฮ็ดคำที่ว่าผัวเจ้าเว้า เจ้าคือส่งแต่บ้านส่งแต่เงินไปแต่บ้านแต่บ้าน เงินในบัญชีเจ้าบ่พอแล้วแล้วว่าที่นี่ ยามเวลาแม่เจ้าเรียกร้องหลายๆเจ้าคือบ่บอกเพิ่นว่าหาบ่ได้แล้วเด้อมีส่ำนี้เอาใส่ส่ำนี้ล่ะ พ่อแม่ ก็บ่ไอ้ทำมาหากินหาอีหยังมาขายหรือว่าบ่บ่เฮ็ดหาเงินหาหยังเพิ่มขึ้นมีแต่เอาแต่กับลูกรอถ่าแต่ลูกแม่พ่อแม่เพิ่นก็ทันเฒ่าปานใดเด้พี่น้องห้าสิบกว่าๆหนึ่ง เพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่นบ่เฮ็ดบ่สร้างอีหยังเลยตั้งแต่ลูกได้ผัวฝรั่งรอถ่าอย่างเดียว ก็เลยบอกว่าโอ้ข้อยก็บอกบ่ถือคือกันละเด้อถ้าเป็นเจ้าภาพจังซี่ลูกส่งให้กินส่ำใดบ่พอคอยแต่มาขูดรีดเอาจังใดเจ้าจะมีมีอั่นสร้างฐานะตะของได้อยู่เมืองนอกแม่ซิมอนสิบอกเลย ถ้าสมมุติว่าเฮาส่งเสียทางบ้านไปหลายๆแล้วแล้วแล้วเฮาบ่มีเงินเก็บในบัญชีตะของ แล้วสามีเฮาสิมาอันออกค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินได้ผู้เดียวแล้วแล้วยามใดเจ้าจะสร้างฐานะซื้อบ้านซื้อเรือนจะเอาลูกขึ้นมาก็บ่ได้ดอกพี่น้องอีกโดนแม่ซิมอนก็เลยว่า โอกาสที่ว่าเด็กน้อยจะขึ้นมาอยู่ประเทศบ้านเขาอ่ะบ่เกินสิบแปดปีตามแม่มาน่ะมันมันมันได้อยู่แต่ว่าถ้าแม่นจะมาอยู่อพาร์ตเมนต์หลังน้อยๆห้องนอนบ่เพียงพอลูก มันก็อยู่ยากอยู่พูดแม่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 ซิมอนดื้อบ่พี่น้อง แม่ซิมอนก็เลยว่า สามีเจ้าบอกอีหยังเจ้าก็ฟังก็คุยกันดีๆ เพื่อมันจะบ่ได้มีปัญหาที่หลัง เพราะว่าการที่อยู่เมืองนอก ถ้าเขาเห็นว่าเฮาส่งเสียดูแลแต่ครอบครัวคักหลายๆแล้วแล้วความคิดมันบ่ตรงกันฝรั่งเขาก็เลิก มันก็สิมีปัญหาหย่าร้างเกิดขึ้น ถึงจดทะเบียนสมรสใดก็สร้าง ถ้าสมมุติเขามีสมบัติมีเงิน ถ้าเขาบ่ได้ทำสัญญาอันการอันเลิกกันหย่ากันแล้วแบ่งกันเงินจังซี่เขาเลิกก็คือเลิกพี่น้องเลิกก็คือเลิก คือคนเฮาคือว่ามาอยู่นำกันใหม่ๆแล้วๆมาอยู่นำกันใหม่ๆแล้วๆการจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันบ่ได้มีข้อแม้เขียนใบอีหยังที่มอบกันตอนเลิกตอนหยังสิบางคนเลิกแล้วก็คือสูญเปล่านั่นล่ะเงินมีในบัญชีก็ได้ไปเริ่มต้นใหม่เงินบ่มีในบัญชีก็ไปแต่โตเปล่า แม่ซิมอนก็เลยบอกเพิ่นว่าจะลองทบทวนชีวิตเบิ่งถ้าแม่นดัดได้ถ้าแม่นว่าเฮาใจแข็งสักหน่อยหนึงบ่ส่งเสียไปหลายๆคือจังสามีจะเว้าจั่งซั้นเจ้าก็ชีวิตกับเจ้ากับสามีก็สิบ่มีปัญหากันทีหลัง แม่เจ้าคิดแต่อยากเอาอยากเอาเพิ่นบ่คิดดอกว่าลูกเพิ่นก็ลำบากหาเงินซั่วสิได้ มาเฮ็ดงานร้านอาหารเสริมพี่น้อง เพราะว่าหยังเฮ็ดงานตอนเช้าไปทำความสะอาด แล้วแล้วบัดทีนี้ตอนแลงๆก็มาเฮ็ดงานร้านอาหารสี่ชั่วโมง แม่ซิมอนก็เลยว่าเฮ็ดงานงกงกงกเพิ่นก็บ่คิดดอกเด้อว่าว่าลูกดิ้นรนขนาดใดลำบากขนาดใดเฮ็ดงานในครัวมันบ่ได้ง่ายๆมันบ่ได้สำบายเด้พี่น้องเฮ็ดงานในครัวยืนจนว่าขาแข็งนั่นล่ะเออจับนั่นวุ่นวายคักในครัว ยามเวลาออเดอร์หลายๆเด้อเขาสั่งอาหารหลายๆ คนมานั่งกินในร้านแถมห่อพร้อม หัวฟูล่ะพี่น้องบ่มีเวลานั่งคุยกันเลยก้มหน้าก้มตาเบิ่งเมนูจัดนั่นเลี้ยงนั่นทอดนั่น เอาเมนูออกแต่ละคาบต้องไวต้องให้ทันกัน โอ้ มันบ่แม่นง่ายๆ ซั่วจะเลิกงานพูนสี่ห้าทุ่มพูนบางทีก็เที่ยงคืนก็มีนั่งโซขี้แขวกันเรื่องทุกข์เรื่องยากกัน แล้วก็กินดื่มกัน ก็เว้าเรื่องบรรยายชีวิตความทุกข์แต่ละคนแม่ซิมอนก็ฟังแล้วแล้วแม่ซิมอนก็เลยว่า โอ้ยชีวิตมันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องดิ้นรนคักดิ้นรนแน่บางคน ดิ้นรนปานใดตั้งหลายคนทางบ้านก็บ่เพียงพอ เขาก็บ่ฮู้ส่ำใดดอกว่าเฮาลำบากขนาดใด ว่าเฮาดิ้นรนส่ำใดเขาบ่ได้มาเห็นดอก เขามีแต่ใช้แต่เงินแล้วเขาก็ อันใดแล้วแต่เขาสิ บอกง่ายๆซะคนใช้เงินกับคนเฮ็ดงาน คนเฮ็ดงานนี่ดิ้นรนเฮ็ดงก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  คนที่ใช้เงินนี่ เงินหมื่นหนึ่งอ่ะแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บบ่พอสามมื้อหมด นั่นล่ะคนที่เฮ็ดงานเขาจะรู้คุณค่าเงินเนาะเขาก็สิแบบว่า อันส่วนจะใช้สิบยูโรนี่คิดแล้วคิดอีกเด้พี่น้องขนาดเพิ่นเว้าว่า อันนาทุเรียนเขามาขายนี่กล่องละยี่สิบห้ายูโรนี่ ยังบ่ซื้อกิน มาอยู่นี่สามปีบ่ซื้อทุเรียนกินอ่ะคิดเอา แม่ซิมอนก็เลยว่าโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะไอ้มาอยู่จนว่าสามปีงานการก็เฮ็ดจนว่าทางอันทำความสะอาดทางร้านอาหาร เงินติปที่ว่าเขาแบ่งให้น่ะเงินติปอ่ะอาทิตย์หนึ่งมันก็ได้อยู่ดอกห้าสิบหกสิบยูโรก็ซื้อกินโลดยามเฮาอยากก็ซื้อกินซะยามเฮาป่วยแล้วแล้วแล้วบ่มีใครซื้อกินดอกเด้อแม่ซิมอน อันเฮ็ดงานงกๆเมื่อยๆล้าๆแล้วๆเฮาอยากกินอีหยังน่ะเฮาซื้อกินโลด เพราะว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วๆ เฮาอยากอีหยังมันก็บ่แซ่บดอก เฮ็ดงานหลายๆอันสุขภาพร่างกายแต่ของบ่บ่แข็งแรงบ่ดีจังซี้ อันได้แต่เงินได้แต่ทองส่งแต่บ้านงกๆเจ็บไข้ได้ป่วยมาคนทางบ้านก็ซอยเหลือบ่ได้ดอกแม่ซิมอนบอกเลยเฮ็ดงานหลายๆน่ะบ่ได้พักผ่อนเพียงพอน่ะเอาแต่เงินน่ะ อันไหนโรคภัยมันก็เข้ามาคือกันมันก็เจ็บออดๆแอดๆเพราะว่าอิหยังปวดกระดูกร่างกายเนาะเขาเฮ็ดงานหลายๆใส่แรงแรงกายเฮ็ดงานนั่นใส่แฮงคักหลายนะร่างกายมันบ่ได้พักผ่อนจักเที่ยเอาแต่เงินคักหลายสุขภาพสุขภาพจิตป่วยพอแฮงแล้วสุขภาพร่างกายยังมา ออดๆแอดๆอีกโอ้ยพี่น้องมันหลายแม่ซิมอนว่าถึงว่าเขาอยากได้เงินได้ทองได้ก็สร้างสุขภาพก็สำคัญไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐพุ่นเหรอพี่น้อง อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังถ้าเพิ่นมาฟังเนาะคนที่เฮ็ดงานนะแม่ซิมอนเอาเว้าเราเด้อเรื่องของเจ้า ที่ว่านให้เอามาสู่เว้ากันฟังว่า พ่อแม่ผู้ใดเป็นคือยังของเพิ่นแน่ จะแก้ปัญหาจังใดก็คือว่าใจแข็ง ทรงซ้ำที่เฮาทรงไหวอย่าทรงเกินโตทรงเกินโตเฮาก็เดือดร้อนทางนี้ดีบ่ดีผัวเลิกอีกต่างหากแล้วก็ทะเลาะกันมีปัญหาทีหลังนั่นละแม่ซิมอนคิดได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องได้สิว่าอธิบายจังไดเล่าสู่กันฟังเพิ่นก็ให้แม่ซิมอนมาเล่าแล้วอนุญาตแล้วๆก็ ไปเฮ็ดงานล่ะเด้อจ้า แมวก็ไปใส่แล้วดูคุณคลิปวิดีโอแม่ซิมอนก็เว้าพูดเอาพี่น้อง ยี่สิบสองนาที <laughs> บ่เรื่องแม่ฝรั่งก็ยาวคือเก่าก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมมารับฟังแม่ซิมอนเด้อจ้าบ่ว่าเพิ่นใหม่เพิ่นเก่าเนาะจ้าก็ฝากติดตามคลิปหน้าบ๊ายบาย ไปเฮ็ดงานเหรอพี่น้อง